รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยกับรายการไปป่ะล่ะ ผมเจ้าชายสายลุย เจ้าชายตำมะหุงเอกชนะชุติยานนท์ครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นใน15ค่ำเดือน11ยังไม่ได้เพียงเท่านี้ แต่สำหรับปรากฏการณ์ที่นี่นะครับ ตั้งแต่วันเข้าพรรษามาเลย เราติดตามมาจนถึงวันออกพรรษานู่นแหละ แน่นอนครับว่า เราตามมาหลาย EP แล้ว EP นี้ เราก็จะวนเวียนอยู่ในเขตแดนของเจ้าปู่อื้อลือ บึงโขงหลง ซึ่งมีภูเขาเป็นฉากม่าน นั่นก็คือภูทอก ภูวัว ภูลังกาสามภูนี้ที่เป็นฉากม่าน แห่ง เมืองบางบทลับแลด้วยนะ และก็เป็น เส้นทางสายอริยสงฆ์เจ้าตั้งแต่หลวงปู่มั่น กองทัพธรรมมาลงหลักปักกฎกันที่นี่ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็ ติดตามไปด้วยถ้ามีโอกาสก็เดินทางไปดูนะฮะวันออกพรรษาก็ไปเที่ยวไปชมกันนะครับ วันนี้ เจ้าชายฝาก ปุ๋ยน้ำ เจ้าชายเกษตร ใช้กับ พืชผักสวนครัว นาข้าวพืชไร่พืชสวนจนถึง พืชยืนต้นอย่างทุเรียน นะครับ และก็ ดูแลสุขภาพด้วยทางเช่าเศรษฐี ติดต่อสอบถามได้ตามหมายเลขที่อยู่หน้าจอเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมครับ เราจะไปติดตาม15ค่ำเดือน11กันครับ
ตรงนี้ เป็นอุโบสถน้ำ
ข้างๆนี้ก็คือเป็นอุโบสถเก่า
อุโบสถเก่า
อยู่ตั้งแต่กี่ปีแล้วครับตรงนี้
ก็ตั้งแต่นานแล้วครับตั้งแต่หลายปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2000เท่าไหร่นะ2400กว่าแล้ว
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2400 กว่า
ตั้งแต่ตั้ง วัดขึ้นมาก็มีสิมน้ำนี่ก็มีเขาเรียกว่าสิมน้ำชาวบ้านเขาเรียกว่าอุโบสถน้ำ
ก็มีโบสถ์น้ำ อุโบสถน้ำแต่ชาวบ้านที่ทั่วไปหรือว่าคนที่นี่เขาเรียกกันก็คือสิม
ครับ สิมน้ำ
สิมก็คืออุโบสถหรือว่าโบสถ์นั่นเอง
อุโบสถ โบสถ์นี่เอง
ครับ
ครับ
ตรงนี้เป็น เห็นบอกว่าเป็นเมืองเก่าหรือยังไง
แต่ก่อนนะ
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาท่านก็บอกว่าอยู่ในบริเวณนี้เนี่ย มันจะมีตรงนี้ยังไม่มีนะแต่ยังไม่มีอัด
ที่นี่ยังไม่มีถนน ชอบบรรยากาศดีๆ สูงส่วนตัวต้องไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ทโทรเสี่ยขวัญ 089-639-8278 ไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ทถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืมผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่าปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
หลันโจว
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซา โปตาลาพาเลต
Yes.
กำลังแลกเปลี่ยนยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了，来，车停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม
และด้านหลังของผม คือฝั่งนี้นะครับ นี่คือหลังคาโลกนะครับเป็นวัดที่อยู่บนหลังคาโลกเรียกว่าวัดโจคังอย่างที่เห็นนี่ก็คือแม่พันธุ์ครับท่านผู้ชมครับผมเอกชนะชุติยานนท์ครับ
พร้อมแล้ววันนี้ที่นี่เร็วๆนี้ สารเสริมการเจริญเติบโตสำหรับพืชทุกชนิดเจ้าชายเกษตรคือสารชีวภาพออลิโกพอลิกูโคซามีนพร้อมด้วยสารอาหารรองและสารอาหารเสริมแบบคีเลตพืชสามารถดูดซึมไปใช้งานได้ทันทีและเต็มประสิทธิภาพ ช่วยให้พืชมีความสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้น ช่วยการเจริญเติบโตและระบบการทำงานต่างๆภายในพืชเพิ่มการสังเคราะห์แสงเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเอนไซม์ต่างๆของพืชเพิ่มการสังเคราะห์ฮอร์โมนออกซินคลอโรฟิลล์โปรตีนและแป้ง ช่วยเพิ่มการแบ่งเซลล์ทำให้ลำต้นยืดตัวได้ดีและลำต้นสมบูรณ์เพิ่มการออกดอกการผสมเกสรการติดผลเพิ่มความสมบูรณ์ของดอกและผลทำให้ขั้วเหนียวผลดกใหญ่ผลผลิตเพิ่มขึ้นคุณภาพผลผลิตดีขึ้นช่วยให้พืชทนแล้งและต้านทานต่อโรคได้ดีขึ้นใช้ได้กับพืชทุกชนิดปลอดภัยต่อเกษตรกรผู้บริโภคสัตว์เลี้ยงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเจ้าชายเกษตร 098 428 8840 ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ทุกแบรนด์ทุกผลิตภัณฑ์ที่มาสนับสนุนรายการไปปะล่ะ กับเจ้าชายตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ และก็ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ15ค่ำเดือน11จนกว่าจะถึงวันออกพรรษาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามครับ โอ้ครับเมื่อสักครู่ครับที่ผมกำลังนั่งพูดอยู่นะครับ ได้เกิดปรากฏการณ์ขึ้นข้างหลังนะฮะ เป็นคลื่นน้ำนะครับแล้วก็เกลียวยาวที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ แต่ตรงนี้ยังมีความเชื่อว่าน่าจะเจอแล้วก็น่าจะได้เห็นอีกนะฮะ เบื้องหลังที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะครับนั่นคือภูลังกานะครับนั่นคือภูลังกานะฮะ
ทีมงานของเราเนี่ยก็มิติปาฏิหาริย์นะครับ เดินทางมาจาก ตำบลบ้านต้องมาถึงนี่ก็ระยะเส้นทางประมาณ 13 กิโลเมตรนะฮะ และตอนนี้ก็เราก็กำลังจะเข้า ฝั่งบึงโขงหลง ครับ เรื่องราวปาฏิหาริย์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับอยู่ในนี้ ท่านก็ได้รับทราบได้รับชมไปแล้วนะครับ ยังไม่มีเพียงเท่านั้นยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างให้เราติดตามครับ
วูบขึ้นพร้อมกันเลยไหมแล้วก็น้ำโยกวูบเลยนะ คืออย่าง
ลูกไป
ดีนะ
ที่นี่ยังไม่มีถนน
ยังไม่มีอ่างเก็บน้ำนะ
ยังไม่มีอ่างเก็บน้ำ
ยังไม่มีอ่างเก็บน้ำปล่อยล่างมันจะเป็นบึงธรรมดาอยู่แต่
แล้วเมื่อก่อนเป็นอะไร เป็นบึงอย่างเดียว
น้ำจะไม่ขึ้น น้ำถึงฤดูหน้านี้มันน้ำจะลดลงจะเห็นหาดจะเป็นเนินโดเป็นเนินเป็นดอนเป็นเนินเป็น
จะเป็นเนิน ครับ
แล้วก็จะมี บริเวณนี้จะมีจะเป็นเสารั้วหรือเสาคร
ครับ
กที่เขา ครกเขาตำข้าวครกโบราณนะ
ค กตำข้าว
ที่ก็มี
คกแบบโบราณ
โบราณที่
เอาเท้าเหยียบ
เอาเท้าเหยียบ
กระเดืองอะ
ครับครกกระเดื่อง
ครับคกกระเดือง
ก็จะมีเห็นเสาเป็นเสาครกอยู่สองเสา
ครับนี่แสดงว่าข้างล่างนี้ก็คือเป็นเมืองเก่า
เป็นเมืองเก่า
ครับท่านผู้ชมนะฮะ
เป็นเมืองเก่า
บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็ท่านสท.สมศักดิ์นะฮะ เรียกว่าเป็นบึงโขงหลง หรือ ที่คนเห็นที่คนรู้จักและคนเก่าคนแก่คนดั้งเดิมที่อยู่ยังมีชีวิตอยู่ก็มี
บึง
นะฮะ นั่นก็คือเมืองรัตภานคร
ครับผมเป็นเมืองเก่า
และตรงบริเวณที่ยืนนี้ก็คือเป็นโบสถ์เก่าเป็นวัดนะพูดง่ายๆ
เป็นวัด
เป็นให้ความเคารพศรัทธา ทางพุทธศาสนาของชาวบ้าน เอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมผู้สนับสนุน รายการไปป่ะล่ะกับผมเจ้าชายสายลุยเจ้าชายตะบะหุงเอกชนะชุติยนนท์นะฮะก่อนอื่นนะครับฝากไปด้วย ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำเจ้าชายเกษตรเป็นพรีไบโอติก ใหม่สดและก็ใช้งานฉีดปุ๊บพืชกินปั๊บนะครับอย่างดีเลยพืชไร่พืชสวน พืชยืนต้นใช้ได้หมดนะครับพืชไร่พืชนานาข้าวอะไรต่างๆใช้ได้หมด และเจ้าชายดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าเศรษฐีดูแลสุขภาพให้ดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไปลุยทุกที่มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน ช่วงนี้เราจะพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับไปป่ะล่ะ
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืม ผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่า ปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
หลันโจว
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซาโปตาลาพาเลต
Yes.
กำลังแลกเปลี่ยนยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了，
left
车停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐี บรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม
และด้านหลังของผม คือฝั่งนี้นะครับ นี่คือหลังคาโลกนะครับเป็นวัดที่อยู่บนหลังคาโลกเรียกว่าวัดโจคัง อย่างที่เห็นนี่ก็คือแม่พันธุ์ครับท่านผู้ชมครับผมเอกชนะชุติยานนท์ครับ
พร้อมแล้ววันนี้ที่นี่เร็วๆนี้
กลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการไปป่ะล่ะกับผมเจ้าชายสายลุยเจ้าชายตำมะหุงเอกชนะชุติยานนท์ ท่านผู้ชมครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วก่อนอื่นฝากไว้ด้วย อย่าลืม ดูแลพืชไร่พืชสวนพืชผักสวนครัวจนถึงพืชยืนต้นทุเรียนมังคุด อะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่เป็นพืชนะครับด้วยปุ๋ยน้ำพรีไบโอติกเจ้าชายเกษตรฉีดปุ๊บพืชกินปั๊บ นะฮะทำให้พืชแข็งแรงแล้วก็สร้างโครงสร้างของลำต้นได้ดีแล้วก็ถึงจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีด้วยนะครับ และก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ถั่งเช่าเศรษฐี นะฮะติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรที่หน้าจอตรงนี้กับเจ้าชายนี่นะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเราจะไปตามติดตามต่อในเรื่องของ บึงโขงหลงแห่งนี้ใน15ค่ำเดือน11ครับ
หันอะไรที่จะอัญเชิญขึ้น ทำพิธีเสร็จแต่ไม่ได้ อัญเชิญขึ้นไม่ได้ พอมาถึงเอาบริเวณนี้แหละเอามาลึกลงอีก คิดว่าอยู่บริเวณตรงนี้จริงๆ พอหาก็ไม่เจอ พอขยับลึกลงไปอีกพอลึกลงไปตัวนี้เกิดพายุหมุนพายุอะไรขึ้นมา เรือก็จับไม่อยู่มันลื่นไปหมดเลยว่าคนก็ หนีตะเกือกเกือกตายไปขึ้นฝั่ง ไม่มีใคร กล้าลงมาอีกเลยก็เลิกไม่เอาละ ถือว่า
และที่บอกพระเกจิพายเรือมาเป็นยังไงครับ
อ๋อพระเกจิที่พายเรือมานั่น
ครับ
ก่อนสมัยก่อนดีนะครับ
มันสมัยแต่ก่อนนะเนาะ
ครับ
ต้องเล่าก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นวัดเก่าครับ
ครับ
มันเป็นวัด
แล้วก็มีการทำบุญกันแล้วก็ทำกฐินหรือเขาเรียกว่าทำบุญเอาเงินเอาปัจจัยที่ได้
ทำบุญ
มาสร้างหรือมาบูรณะที่นี่ครับ พระที่มาจะมาจากมุ่งว่าจะไม่ใช่จากฝั่งนู้นแล้วก็มาทางนี้ครับผมคือเรื่องเล่าที่ว่า จะมีพระอยู่3 องค์แล้วก็เณรองค์หนึ่งก็จะมีอาจารย์
มาดูสีก่อน
หลวงปู่คำพันธ์ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเณรครับผมแล้วก็หลวงปู่อะไรนะพ่อ
ปู่อาจารย์กุล
อาจารย์กุลครับ
อาจารย์กุล
ครับผม
อาจารย์กุล
คือตอนนั้น ก็จะมีพวก อุบาสกอุบาสิกาตามมาด้วยก็คือจะมีเรืออยู่ประมาณ 4-5 ลำพระก็มาก่อน
ชอบบรรยากาศดีๆ สูงส่วนตัวต้องไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ทโทรเสี่ยขวัญ 089-639-8278 ไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ทถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืม ผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่า ปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าและจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
หลันโจว
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，Yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซา โปตาลาพาเลต
Yes.
กำลังแลกเปลี่ยนยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了，
left
车停车场。
โพธาราแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม
และด้านหลังของผม คือฝั่งนี้นะครับ นี่คือหลังคาโลกนะครับเป็นวัดที่อยู่บนหลังคาโลกเรียกว่าวัดโจคังอย่างที่เห็นนี่ก็คือแม่พันธุ์ครับท่านผู้ชมครับผมเอกชนะชุติยานนท์ครับ
พร้อมแล้ววันนี้ที่นี่เร็วๆนี้ สารเสริมการเจริญเติบโตสำหรับพืชทุกชนิดเจ้าชายเกษตรคือสารชีวภาพออลิโกพอลิกูโคซามีนพร้อมด้วยสารอาหารรองและสารอาหารเสริมแบบคีเลตพืชสามารถดูดซึมไปใช้งานได้ทันทีและเต็มประสิทธิภาพ ช่วยให้พืชมีความสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้น ช่วยการเจริญเติบโตและระบบการทำงานต่างๆภายในพืชเพิ่มการสังเคราะห์แสงเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเอนไซม์ต่างๆของพืชเพิ่มการสังเคราะห์ฮอร์โมนออกซินคลอโรฟิลล์โปรตีนและแป้ง ช่วยเพิ่มการแบ่งเซลล์ทำให้ลำต้นยืดตัวได้ดีและลำต้นสมบูรณ์เพิ่มการออกดอกการผสมเกสรการติดผลเพิ่มความสมบูรณ์ของดอกและผลทำให้ขั้วเหนียวผลดกใหญ่ผลผลิตเพิ่มขึ้นคุณภาพผลผลิตดีขึ้นช่วยให้พืชทนแล้งและต้านทานต่อโรคได้ดีขึ้นใช้ได้กับพืชทุกชนิดปลอดภัยต่อเกษตรกรผู้บริโภคสัตว์เลี้ยงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเจ้าชายเกษตร 098 428 8840 ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรายการอย่างดีและก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในรายการนี้ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำพรีไบโอติก เจ้าชายเกษตรนะครับ พืชไร่พืชสวนพืชนานะครับพืชผักสวนครัว ดูแลได้อย่างดีเลยทีเดียว และก็ดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพร ถั่งเช่าเศรษฐีนะครับและก็ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในรายการนี้นะครับเรากลับไปที่ เมืองรัตภานครในบึงโขงหลงอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับนี่แหละคือ เรื่องราวของ เมืองรัตภานคร และก็บึงโขงหลงแห่งนี้บวกไปถึงพญานาคนะฮะ นี่คือเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นและความเชื่อความศรัทธานะครับปล่อยให้
ถ้าหลานได้สอบได้
ก็ซื้อเต่ามาให้
สอบได้จริงๆ
ครับ
เป็นพยาบาล อยู่บึงนี่แหละ
ครับ
สอบได้จริงๆ ก็ซื้อมาปล่อยให้
ครับ
อีกคนที่สอง ขอให้ลูกสอบติด ทำงานเทศบาลก็ติดเหมือนกัน
แล้วก็ซื้อควายมาให้
ซื้อควายมาให้ ก็ทำ
ก็คือเต่านี่แหละ
เต่านี่แหละ
ซื้อมาให้ทีละกี่ตัวครับ
ตอนคนแรกซื้อมา2 ตัว
ครับ
ควาย คนที่สองก็ตัวหนึ่งมันมาหามันไม่ค่อยมีนะ
ต้องเป็นเต่าใหญ่เหรอฮะ
ตัวใหญ่
ตัวเล็กไม่เอา
ประมาณ5 โล 6 โล
ต้องหาซื้อตัวใหญ่
ตัวใหญ่เอาควายตัวใหญ่เลยบอกเลยไม่เอาตัวเล็ก
ครับ
เลี้ยงนานโตบอก ก็ได้ลูกก็ได้ทำงานทั้งสอง
ขอโทษครับ แล้วควายที่ว่านี้ แล้วมีคนเคยขโมยไปกินบ้างไหม
บางคนเขาก็กินนะแต่ลุงไม่กล้ากินนะอยู่นี่ แต่คนทางอื่นเขากิน บางคนก็กินได้แต่ผมไม่กล้า
พอไปกินแล้วมีเกิดอาเพศอะไรไหม
มันมีอันเป็นไป ก็มีเจ็บมีป่วย
ครับ
ตายไป
ตายก็มี
ตายก็มี
และที่รอดชีวิตล่ะครับ
แต่ลุงก็เห็นไหมถ้ารอดมาก็คล้ายๆว่าเป็นอัมพฤกษ์เป็นอะไรไป
แล้วทำไมไม่ขอขมากับเจ้าปู่ที่นี่ล่ะครับ
ปู่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงขอไม่ได้ถ้าทำผิดแล้ว
อืมครับ
ทีนี้
ครับผม
ปู่ต้องเอาจริงๆเลย ต้องถ้าปู่พูดว่าถ้ามันนั้นไม่นับถือปู่เลย
ครับ
ต้องเอาจริง
อืม
ทีนี้คนต้องเคารพ
ครับ
เขาจะเห็นนี่แหละที่คนมาที่ปีแล้วมาก็เห็นพญานาคก็เห็นอย่างนี้
ครับ ขอบพระคุณมากครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ แต่เป็นบั้งไฟก็ขึ้นแต่ขึ้นไม่เยอะเหมือน มีปีนี้ก็
ปีนี้ก็มี
มี
ขึ้นเหมือนกัน
ประมาณ20บ้าง
20บ้าง
20บ้างครับแต่ปีกายเยอะนะปีกายนี่
ครับแล้วคนมาดูเยอะไหมครับที่นี่
ปีกายนี่คนยังก็ดูเยอะเหมือนกันก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ครับผม
คนที่มันเกิดก่อนคล้ายๆคนวิสัยอย่างนี้เขาเกิดมาก่อนเขารู้แล้วเขา
ครับ
ที่จริงอยู่นี่ก็มีเหมือนกัน
อ๋อ ครับผม
แต่มีไม่เยอะ
อ๋อ
<laughs>
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
4-5 ลำพระก็มาก่อนครับ
เข้ามาก่อน
ครับแต่ พายมาสักระยะหนึ่งก็จะมีพระองค์หนึ่งบอกว่าเหนื่อยจังก็เลยมีพระองค์หนึ่งคือตอนนั้นก็จะมี เขาเรียกว่าทางบ้านก็จะว่าบอกว่ามีคาถาอาคมครับบอกว่าถ้าเกิดจะถึงเร็วไหม เดี๋ยวจะเสกคาถาใส่ไม้พายแล้วพาย3 ทีก็จะถึงจะมีหลวงปู่คำพันธ์ซึ่งตอนนั้นเป็นเณรก็จะบอกว่าอย่าทำเลยเพราะว่าเจ้าปู่ลือซึ่งรักสมรักษาอยู่ที่นี่ ท่านไม่ชอบ แต่ก็ไอ้พระองค์หนึ่งก็อยากเขาเรียกว่าร้อนวิชาอยากลองก็คือทำไปก็เกิดพายุหมุนหมุนซึ่งอาจจะเรียกว่าพายุงวงช้างหรือว่าที่เราเห็นอยู่ในภาพนะครับผม
เกิดลม
เป็นอย่างนี้ก็เรือก็เกิดล่มทำให้พระ3 องค์ที่ลองวิชาตายแล้วก็ ที่เหลือก็เป็นเณรก็คือหลวงปู่คำพันธ์ซึ่งตอนนี้มรณภาพซึ่งเป็นเกจิดังทางภาคอีสานครับผม
เมื่อปีที่แล้วก็ไปได้ทำศาสนกิจของท่านเพิ่ง
ครับผม
มรณภาพ
ซึ่งวัดก็จะเป็นทางนี้ครับ
ที่แล้ว
ซึ่งถ้าเกิดเป็นช่วงเดือนเมษายนน้ำก็จะลดทำให้เรามองเห็นพื้นที่ที่พระ
อยู่บริเวณนี้แหละ
เดินจงกรมซึ่งเป็นกิจอย่างหนึ่งของพระสงฆ์ครับซึ่งขาดไม่ได้ข้างในครับถ้าเกิดเรามาช่วงเดือนเมษา
นี่แหละครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลครับของบึงโขงหลง หรือว่าปาฏิหาริย์แห่งบึงโขงหลง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบึงโขงหลงนี้ไม่ได้เพียงแค่เมืองรัฐพานครฮะเจ้าปู่อือลือนะครับยังมีเมืองบางบทลับแลยังมีเรื่องราว ลึกลับทับซ้อนกันอยู่นะครับเป็นชั้นเป็นเงานะฮะโลกภพภูมิจนถึงโลกมนุษย์ของเราทุกวันนี้เช่นเดียวกัน อย่าลืมครับเส้นทางสายพญานาคกับรายการไปป่ะล่ะผมเจ้าชายสายลุยเอกชนะชุติยนนท์หรือว่าเจ้าชายตำบักหุง ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมหมดเวลาพอดีนะครับ ฝากไว้ด้วยผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการเนี่ยพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมนะครับรายการจะอยู่ได้ก็ด้วยการสนับสนุนของพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงนี้นะฮะขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ ไปป่ะล่ะ
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืมผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่าปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
หลันโจว
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซาโปตาลาพาเลต
Yes.
กำลังแลกเปลี่ยนยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了，
left
车停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม
และด้านหลังของผม คือฝั่งนี้นะครับ นี่คือหลังคาโลกนะครับเป็นวัดที่อยู่บนหลังคาโลกเรียกว่าวัดโจคัง อย่างที่เห็นนี่ก็คือแม่พันธุ์ครับท่านผู้ชมครับผมเอกชนะชุติยานนท์ครับ
พร้อมแล้ววันนี้ที่นี่เร็วๆนี้